อีกคดีที่ต้องที่ต้องรีบสอบนะครับคือที่ระนองครับมีคนร้ายที่ไปจับอดีตนายกอบต.ปากจั่นแล้วก็เรียกค่าไถ่หนึ่งล้านบาทพอถึงนัดจะไปวางเงินปรากฏว่าคนร้ายไหวตัวทันแล้วก็สังหารตัวประกันก่อนจะเอาร่างไปทิ้งไว้ที่บ่อน้ำกลางสวนครับ ตำรวจสภ.ปากจั่นและตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดระนองนะครับเก็บหลักฐานจากร่างของนายธนุใจดีอายุเจ็ดสิบเก้าปีอดีตนายกอบต.ปากจั่นที่เสียชีวิตอยู่ที่บ่อน้ำกลางสวนโดยพบว่าข้อเท้ามีผ้าขาวม้ามัดและพบบาดแผลหลายจุด สำหรับนายธนุหายตัวไปจากบ้านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับลูกสาวเนี่ยเล่าว่าคนร้ายโทรมาหาหลานของตัวเองแล้วบอกว่าจับตัวนายธนุไปเรียกค่าไถ่ก็เลยได้พยายามติดต่อกลับไปแต่ว่าติดต่อไม่ได้นะครับหลังจากนั้นได้รับข้อความเรียกค่าไถ่หนึ่งล้านบาทเป็นภาษาเมียนมาโดยนัดให้เอาเงินไปวางไว้ที่บ้านร้างแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ตรงข้ามจังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมา แต่พอถึงเวลานัดหมายกลับไม่มีใครออกมารับเงินคาดว่าอีกฝ่ายน่าจะไหวตัวทันจนกระทั่งมาเจอร่างของนายธนุในบ่อน้ำกลางสวนของตัวเอง ส่วนมูลเหตุต่างๆนั้นตำรวจกำลังเร่งสอบสวนอย่างละเอียดครับ